สวัสดีค่ะ วันนี้มีร้านอาหารมาแนะนำนะคะ แถวสวรรคโลกนะคะ ชื่อร้าน สิบสอง หน่วยตัดนั่นเอง เป็นบรรยากาศแบบไทยๆนะคะ บรรยากาศดีมาก แล้วก็คนไม่เยอะมากด้วยนะคะ วันนี้ที่ไปกัน นี่อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ กว้างขวาง เขาจะมีคาเฟ่กับอาหารนะคะ เราสามารถเข้าไปนั่งได้เลย มีทั้งห้องแอร์ห้องพัดลมมีหมดนะคะ แต่อันนี้เรียกเป็นห้องพัดลมเพราะว่าวันนี้ฝนตก อากาศไม่ร้อนมาก อันนี้จะเป็นบรรยากาศรอบๆภายในร้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาแวะกินข้าวที่ระเบียงกาแฟ ร้านเก่าร้านประจำร้านเดิม มากี่ทีก็ต้องทำไมแวะ แล้วก็มาต่อกันด้วยอเมทิสนะคะ รอบที่แล้วเคยมาแต่ว่าไม่ได้มาเล่นรถโกคาร์ทนะคะ รอบนี้เราก็เลยต้องมาซ้อมมือกันใหม่ อันนี้จะเป็นบรรยากาศหน้าร้านนะคะ เราก็จะไปสั่งเครื่องดื่มอะไรกินกันก่อน นี่อันนี้จะเป็นเมนูอาหารนะคะ ไม่ใช่อาหารสิเครื่องดื่มอันเนี้ย อันนี้เป็นบรรยากาศข้างบนของคาเฟ่นะคะ มีพี่หมีด้วย อันนี้มีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรรถขาไถเหรอ ให้เด็กเล่นเล่นกันนะคะ แล้วก็จะมีปั่นจักรยาน มีรถอะไรเนี่ยโกคาร์ทเหรอ ให้เด็กเล่น นี่ <laughs> รู้สึกว่าคนที่สนุกที่สุดคือเด็กโตนะคะ เด็กเล็กไม่ค่อย นี่มาแล้ว อ่ะเสร็จ พอเสร็จแล้วเราก็มาไหว้พระก่อนกลับกันนะคะ เป็นการจบคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับหนึ่งวันของเรา บ๊ายบาย